สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรค่ะ พามาชมภาพบรรยากาศ อบจ.ชุมพร นำถุงยังชีพแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกค่ะ นำโดยท่านนายกนพร อุสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยท่านสสสุพลจุลใส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพร นายวนิพงศ์มุนีน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายรุ่งดวงภุมเมศ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายชัยพงษ์ทองคำ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายพิชัยเกตแก้ว สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร อำเภอทุ่งตะโกเขตหนึ่ง นายสุวัฒน์สุดสวาสดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร อำเภอทุ่งตะโกเขตสอง และนายปราโมทดาวเรือง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร อำเภอท่าแซะเขตสี่ ร่วมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกค่ะ ได้แก่ตำบลช่องไม้แก้ว จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชุด ตำบลตะโก จำนวน ห้าร้อยสามสิบ ชุด และตำบลทุ่งตะไคร จำนวน เก้าร้อย ชุด รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ชุดค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวตำบลตะโกนะครับที่ต้องได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้
บรรยากาศวันนี้มีชาวบ้านในพื้นที่เดินทางมารับถุงยังชีพด้วยตนเอง และบางพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อนำถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ต่อไปค่ะ